สวยวันสวยคืน up level ความสวยแบบปังๆ สับๆ ไปเลยค่ะสำหรับเอ๋ มิราอดีตภรรยาของครูไพบูลย์แสงเดือน ซึ่งนับวันความสวยออร่าจับพุ่งขึ้นประหลอดแตกมาก หลังเอไปทำศัลยกรรมจมูกตาคางและหน้าอกใหม่ จนความสวยไม่แพ้คนดังในวงการบันเทิงเลยทีเดียว แต่ล่าสุดเอได้ไปฉีดปากใหม่ แต่ไม่วายกลับโดนทักแบบแรงมาก จนแฟนคลับไม่ทนรีบออกมาปกป้องเอทันทีถ้าพูดถึงชื่อของเอ๋ มิรานั้น ถือเป็นดาวดวงใหม่ประดับวงการเพลงเลยทีเดียว เพราะหลังจากเอผ่านมรสุมมหากาพย์กับอดีตสามีครูไพบูลย์เจ้าตัวยังได้รับทาบทามจากอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำให้เป็นนักร้องคนใหม่ของค่ายเพลงไหทองคำซึ่งเป็นค่ายเพลงชื่อดังที่เคยสร้างนักร้องชื่อดังอย่างลำไยไหทองคำมาแล้ว เรียกว่าหลังจากเอได้เป็นดาวดวงใหม่ของค่ายเพลงไหทองคำนั้น เอ๋ มิราได้ทุบหน้าใหม่ศัลยกรรมครั้งยิ่งใหญ่ ทั้งตาสองชั้นเสริมจมูกและคาง โครงสร้างเก่าสวยอยู่แล้ว แต่พอไปอัพหน้าใหม่ก็สวยคมมากเลยทีเดียวค่ะจากนั้นเอ๋ มิราก็ได้ไปขึ้นเขียงทำศัลยกรรมอีกครั้ง โดยครั้งนี้เอได้ไป up size ทำหน้าอก บอกลาจอแบนสู่หน้าอก 380 ซีซี ซึ่งพอทำหน้าอกแล้วดีกรีความเซ็กซี่ประหลอดแตกมาก แต่ที่หลายคนอิจฉาตาร้อนมากกว่านั้นก็เพราะหลังจากเอทำศัลยกรรมสามีของเอก็คอยป้อนข้าวและป้อนน้ำดูแลดีไม่ห่าง เรียกว่ายิ่งกว่าถูกรางวัลที่1ซะอีกแต่เมื่อไม่นานมานี้เอ๋ มิราได้ไปทำสวยอีกครั้ง ครั้งนี้เอไปฉีดปากให้ดูอวบอิ่มและเซ็กซี่มากขึ้น แม้ปากจะยังไม่เข้าที่แต่เอก็ไม่อยากทิ้งเวลาให้สูญเปล่า จึงตัดสินใจไลฟ์สดขายของ เพื่อหารายได้อีกทางเลี้ยงดูลูกชายที่มีกับอดีตสามีน้องสายแนน โดยในระหว่างที่เอไลฟ์นั้นกลับมีชาวเน็ตเข้ามาทักแรงถึงเรื่องฉีดปากเป็นจำนวนมาก บอกว่าปากเดิมสวยกว่า พอทำปากมาแล้วดูหน้าแปลกๆ สวยแปลกๆมาก ปากแบบเดิมสวยกว่าอีก เล่นเอาเอถึงกับไม่เป็นอันไลฟ์ขายของเลยทีเดียว จนเจ้าตัวรีบชี้แจงสาเหตุที่ฉีดปากกลางไลฟ์สดทันทีว่า ปากแบบเดิมของเธอก็ดีจ้า ซึ่งตัวเองเป็นคนปากบางอยู่แล้วจึงเติมนิดหน่อย แต่ตอนนี้มันบวมมากจ้า แถมเอยังโพสต์คลิปปากใหม่ที่ฉีดมา จนเป็นกระแสถูกพูดถึงในโลกโซเชียล พร้อมข้อความเป็นภาษาอีสานซึ่งแปลได้ว่าโมโหแล้วนะอีกว่าศูนย์เดย์ไลฟ์ขายของลูกค้าถามแต่เรื่องปาก เมาส์มอยเรื่องปากจนบ่ได้ขายของ มันบวมอยู่นะทุกคน ปากก็ต้องฉีดของก็ต้องขาย เติมนิดเดียวแต่บวมใหญ่มากปุ๊บปั๊บก็หัวขวัญ แต่ไม่วายกลับมีชาวเน็ตทักแรงเรื่องปากแปลกอย่างต่อเนื่องไม่หยุด จนแฟนคลับคนหนึงไม่ขอทนฟาดเดือดแทนเอทันทีว่า เขาจะทำอะไรกับตัวกับหน้ามันก็เรื่องของเขา เงินเขา เขามีเงินทำสวยเดี๋ยวนี้ไม่รอให้ธรรมชาติลงโทษจ้า ต้องพึ่งมีดหมอแล้วไง อีกอย่างฉีดปากให้ดูอวบอิ่มมันเป็นเทรนด์เขาทำกันเยอะจ้าไม่แปลก คนมีเงินก็ทำเถอะ นางทำไม่ทำนางก็สวยเพราะน้องเขายังเด็ก แถมยังมีแฟนคลับอีกส่วนหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ปลอบใจและให้กำลังใจเออีกว่า เป็นเรื่องปกติตอนแรกที่ฉีดปากต้องบวมอยู่แล้ว ถ้ายุบแล้วเดี๋ยวเอก็สวยปังแน่นอน
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ